โอเคเฮ้ย
As you advise.
มันแต่จะกด เออได้แล้วได้แล้ว มายังมีอันติอยู่มีตันอยู่นิดนึง
Your middle tower is under attack.
มาช่วยแล้ว พระเอกมาแล้วเอาไวเปอร์แม่งเลยดีกว่า
There are wraiths among you.
โอ้โหไปช่วยตันนะ
Your middle tower is under attack.
นี่กูตาย ซื้อได้ยังวะ เย้ได้แล้ว เอานี่ไปทำอะไรดี เฮ้ยทำนี่แล้วนี่มา แต่ยังไม่ทำ Sniper Double Kill ชิปหายแล้ว บวกแล้วครับจังหวะนี้อ้าโดนตัน เอาได้บัตตี้บัตนอนแหละ เฮ้ยตัวอะไรไวเปอร์อ้าเจ็บ มึงมึงใช่ไหมมังงานนี้ มาช่วยกูดิบัตเต้อ้า โดนพิษ
Your bottom tower has been denied.
อะไรวะ ดีนายอ้าว ดีนายปั๊มแล้วอ้าวนั่นอยู่นั่นเออขาดเอ้ยตันไม่ได้เชี่ย เชี่ยแล้ว อ้า ไม่อ่า มึงใช่ไหมดอลเลเจอร์มานี่อะไรมึง มากูอัพเออสวับเจ๋งงานแหละมึง ไปไหน มานี่ กูมีรองเท้ามานี่เออปักว่าเดี๋ยวไม่ช่วยมึงหรอกอีกนิดนึงบัตตี้เอาให้ได้บัตตี้ น่าอ้าวอ้าวสุด เฮ้ย อ่าครับกลับ <laughs> เพื่อนมันมา เฮ้ยนั่น ที่เราต้องการเก็บ ฮ่าฮ่าเรียบร้อย ป้อมกลางจะได้ครับวันนี้ เสียป้อมไปสองแล้ว เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวโอ้ยเชื่อมาถอยถอยอ้า อ้า โอ้โหโดนสามดอกติด ใครครับดอลเลนเจอร์มึงแล้ว ถอยกันครับ เฮ้ยช่วยกันช่วยกัน ตันให้อ้าว อ๋อตันโดนนี่มาเมื่อกี้ไม่เมื่อกี้ไม่เห็นเอฟเฟกต์ขึ้น ครับบัตตี้ฮะบัตตี้เก็บเฮสครับ อ้าวแล้วใครหลุดคนหนึ่ง
Wraiths among you.
เดี๋ยวเฮ้ยมันหลุดแล้วใครก็คุมอยู่วะ เอ ไอ เหรออ๋อ ฟุบ
Behold the wraiths!
โห โอ้โหโอ้ใครใครใครโอ้เยอะเยอะถอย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 
As you advise.
ใครครับ เดี๋ยวซื้อของแบบ เออเอา บิงหรือ บี เค บี อีกฝั่ง อีกฝั่งไอ้นั่นไม่เยอะนี่ มั้ง
Bottom tower is under attack.
เอาตีเร็วกันเอาอะไรตีเร็ว
Missing bottom.
เฮ้ย มันได้ทำไมผมกดพวกนี้ไม่ได้มันมันรวมหน้าเลยเนี่ย นี่เลย มันอย่างนี้มันต้องแสงยาชาแล้วโอ้ย เกือบอ้าต้นตาไข่ And attack อ้ออู้เจ็บอ้าไม่อ้าอื้อหือสยองมากครับในจุดๆนี้ ไอ้ sniper นี่ก็ตอดป้อมง่ายเลยนะ โอ้ แล้ว ulti พวกรออีกตั้งโอ้ยอ้า เจ็บ โห แดกแดกไม้กันครับ แดกไม้แล้วจะได้คลอฟิลโอ้ นี่เหลือแค่นั้นยังไงครับจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้รันยินดีแท็กทันไหมแท็กไหมแท็กไหมเฮ้ยไซเลนไซเลนไซเลนเอาอะไรกันโอ้ย
Your middle tower
ไซเลนไซเลน ไซเลนกูก็ไม่สนแล้ว โอ้กูอ่า ยังถึกไม่พอฮะได้ assist เฮ้ยนี่ตั้งแต่เล่นมายังไม่ได้ kill เลยนะ โอ้นิดเดียวนิดเดียวสุดสุดไม่ได้ครับไม่มี ulti ulti ไปแล้วด้วยครับเอาบัตตี้ฆ่าได้ครับ บัตตี้ triple kill น่ากลัว เฮ้ยเหนื่อยใจ
Attack.
โอ้ยดูมันครับมันตามผมไปทุกที่เลยป้าพาฮะ ไม่เป็นอันฟาร์มเลยโห
Behold the wraith!
ดีนะที่ report มันไปเรียบร้อยแล้วอ้าไม่อ้า โอ้โหเดี๋ยวจากกันในป้อมเลยแล้วโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ ยังไงครับ บัตตี้ฮันเตอร์แท็กแล้ว แท็กแล้วแท็กแล้วก็จับไป
Your middle
อ้ายังไงเราตัวตายอยู่แล้วอ้า อ๋อครับเรียบร้อยมึงมึงตายแน่มึงตายแน่มึงตายแน่ โอ้ ไหนใครใครวอนใคร need มาเดี๋ยวกูยูนิตให้ อ่า สัตว์ติดพิษ บัตตี้บัตตี้วิ่งอยู่บัตตี้วิ่งอยู่โอ้สเวนก็มี เดี๋ยวช่วยต้องมาช่วย ช่วยตันช่วยตันช่วยตัน ตันเรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยครับ นี่ไม่ให้เว้ยสัตว์ฮ่าฮ่า อย่างนี้ต้องกลางแล้วครับ ฝั่งมันเหลือสองครับสบายแน่นอนงานนี้โอเคครับวิ่ง
I walk among you.
เรากึ่งแทงเราต้องลุย
Bottom tower is under attack.
ตรงด่านหน้าไปตามด่านหน้าเออไม่ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวต้องเอา บี เค บี ใช่ไหม
We are in agreement.
สับกันครับ มันได้ป้อมเราไปสองเราก็ได้สองเหมือนกัน อ๋อสไนสไน วันวันวันใช่ไหมอ๋อ โอ้ตัวสโลครับ เฮ้ยนั่นฝูงคีบนั่นคีบตามไปตามไปคีบตามไปเรื่อยๆโอ้
Wraiths among you.
ไม่อ๋อยังเห็นอยู่ครับยังเห็นอยู่อ่ามึงไม่มึงไม่พ้นไม่พ้นตันกูไปได้หรอกนั่นแหละ <laughs> ตายฮะตายครับครับเฮ้ยไวเปอร์ไวเปอร์วันเหรอวันใช่ไหมอ้าว ไปไหนวะ เฮียหลังหลังหลังมากูตามกูตามเอง
Your top tower is under attack.
เฮ้ย ล็อกเล่นล็อกเล่นไม่มีใครเลยไม่มีใครตามกูเลย อดให้ตายเถอะโรบิน ทำไมถึงทำอย่างนี้
War is torn.
เฮ้ย
Your top tower is under attack.
บัดดี้ ไม่ มาไม่ตันให้กูวิ่งแล้วโอ้ อย่า ไม่ บัดดี้ช่วยกูช่วย slow ให้หน่อย โอ้โห
Prostrate yourself.
อย่างนี้อย่างนี้ ผมนี่ตี้เลยครับไอ้อ่าพิมพ์ผิด เออ
Thank you.
Your top tower is under attack.
<laughs> โอ้อันสตัมปุ๊บเรียบร้อยแล้วฮะโอ้ยไม่ ไม่นะไม่นะซุปหนีหนีไป เออ โอ้โห นี่เลยมากครับ สวับสวับไปไหนสวับไปด้านหลังตบตายเยี่ยม เฮ้ยเอ้าไม่บัตเต้โอ้โห เกือบตายครับแล้วตัวผมอ่ะอ่าโอเคมาถึงละ ยาชาเรียบร้อยแล้วก็อันนี้ขาย ขายเนาะเอาคลิกขวา ไม่ได้เล่นมานานครับ เอาละต่อไปก็หายเลยหายวิ่งเร็วไป support ทีมฮะ
Your king is here.
โอ้โหโอ้โหอาตาย โอ้ช่วง ช่วงกลางเกมนี่มันมันจริงๆครับ วิ่งครับ วิ่งเร็วขึ้นโอเคสวาปอยู่ไหน
Keep your
สวาปตายอยู่ครับ <laughs> เยี่ยมฟาร์มครับ <laughs>
What are you afraid?
ไม่มีสวาปแล้วก็ฟาร์มสบาย ตก ผลของการออกแสงยาชาฮะ
Behold, my reach extends.
เฮ้ย สีฟ้าเป็นอะไร
There are wraiths among you.
สี ฟ้า ไอ้จักรนัทเดี๋ยวกันป้อมกัน
You are
เดี๋ยวมันเอาเราไป มันเอาเราไปสี่ป้อมแล้วนี่ว่าชิบหายแล้ว ไงครับจังหวะนี้โหมันมาออเลยครับ มันออย่างนี้ผมนี่กันป้อมเลย โอ้โหเยอะ
We are in agreement.
อย่าเยอะ บอกว่าอย่าเยอะบอกว่าอย่าเยอะอืม
Obey me.
อ้าโอ้ Jesus God damn it โอ้โห โดนเยอะ โดนเยอะมากจังหวะนี้เออ ตันครับเอ้ยโดนบ้าโดนบ้า เอ้ยเดี๋ยวอันตีอันตีไม่ได้ อ่ะอ่ะเดินได้อยู่ กูนี่วิ่งเลย โห
Wise counsel.
เอ้ยอะไรมึงอะไรมึงวะ โอ้ เอาให้ได้สมาร์ทมึงล้างกูไม่ได้เหรอตัว โห อีกฝั่งโหดมากครับ โหอีฟังมันมีการเวทไงวะ บัดดี้เย่โบดับเบิลเอทิฟัน โห บัดดี้เนี่ยความหวังเลยฮะ
Get up.
เดี๋ยวฟาร์ม
I walk among you.
มึงอย่ามานะมึงอย่ามานะ ขอในที่สุดป้อมแรกของเราเย้ดีใจพง ม้ามันก็มาจนได้
By my crown.
อ่าก็ได้บริษัท มันจะตามกูไปทุกที่เลยเหรอ
By my decree.
เย้มาตายแล้วเป้ อะไรเนี่ย
There are
เย้ดอกฟังมันหลุดโอกาสเลิกงามยามดีครับ
Has fallen.
แต่คงขอฟัง มึงจะเอาอะไรกับกูนักหนาเนี่ยฮะ
As you advise.
มึงต้องการอะไรจากกู กูไม่ไหวแล้วกูกลับบ้านกัน เฮ้ยอะไรวะ สัตว์สบายกู มึงตัวกูด่าไหมฮะสัตว์
Your honor.
ดูทำครับคนคนสมัยนี้เอ้ย ไม่สัตว์
I'm always at my best.
โห โหเอาไงดี เอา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 ยาชากัน เฮ้ยเอาอะไรแสงเออแสงเออ ขวานมากันเลย ได้เลือดเพิ่มฮะ เพิ่มมาสักสองร้อยก็ยังดีโอ้บัตตี้ บัตตี้อย่าโผล่ไปนะ
Who's in charge?
โผล่ไปตายห่าแน่นอนโอ้ โห
Tower is under attack.
เยอะ อะไรบัตตี้โอ้โห บัตตี้มึงมึงสดขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรครับว่างี้ มากูซับต่อกันโอ้อาโอ้ อา โอ้
We are in agreement.
โอ้โหเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดทำไมฮะ
Triple kill!
The enemy's
เย้
has fallen.
ฝั่งมันเหลือไวเปอร์คนเดียวแล้วฮะตอนนี้ ดอยอย่าไปนะครับเพราะบอลตายฟรี เอ๊ะอ๋อ หลุดแล้วไม่นับคิวด้วยหืม มีระบบนี้ด้วย
I'll consider it.
เฮ้ยรอกันนี่พันเจ็ดละ
Behold the wraiths!
ไปครับตีเลยอย่างนี้ต้องตีแล้ว มันกลับมาแล้วโอ้ my god
Wraiths! Your king is here!
เลยครับทีมทีมยังไม่ครบเลยรอกันรอกัน
So what if I swagger?
วีครับ
Let's be about it.
โอ้โห วิน
Enemy's bottom tower has fallen.
วินไปตายซะแล้วแล้วอย่างนี้ผมจะอยู่ทำไมล่ะ
There are wraiths among you.
หนีกัน เพื่อนเดี๋ยวมันมา เคยโดนตุ๋ยกลางบ่าโห
Tis I!
บอลนี่ใครอัพไก่จริงๆนะกูอัพเองก็ได้สัก ไหนวะ เออ เออเชี่ยจบ
Radiant structures are fortified.
แม่ง ต้องให้ต้องให้กูมานี่
King moves of his own accord.
โห บัตตี้มึงโหดไปไหนมึงจะโหดไปถึงไหน
I've always
เฮ้ย
my best.
โห เฮียสเวนยังสู้ไม่ได้ คาราวะเลยครับจังหวะนี้
War is torn.
นะครับ บัตตี้เปิดเส้นทางสู่ชัยชนะให้เราแล้วแล้วเราจะรอ อะไร
By my decree.
รอครับ คีปมึงไปตายก่อนเลยมา
Bow before me.
เฮ้ยเดี๋ยวคุณคุณแบบ
By any measure.
โห ใบมันใหญ่มาก
Keep your thoughts to yourself.
อะไร ครับ ยิงบล็อกจ้าเหรอ จัดให้ โอ้เกือบ อ่าเต็มแล้วครับ
Prostrate yourself.
รอกัน โห ช็อตมึงโหดมาก
We are in agreement.
กูเอง จะเอาไหมไวเปอร์เดี๋ยวจัดให้นะ <laughs> ยังไม่มีเคบีเลย
Tis your honor.
รอกัน ผู้มีความสายฟ้าแล้วนี่ นะครับ
You are in my presence.
เฮ้ยน้ำตาลน้ำตาลใครซุดระวังนะครับซุด
Wraiths, your king is here.
เฮ้ยเทมิด อะไรของมันวะ อืม
I'll consider it.
โอเค
As you advise.
ป่าแป๊บมีไหม มีใครดักหรือเปล่า จะเอ๊ะไม่มี
Behold the Wraith!
อันจะเอ๊ะไม่มีโอเคกูฟาร์ม อืม มึงอย่า หลายรอบแล้วนะวันเนี้ย
Tower has fallen.
มาแล้ว กูให้ก็ได้อีกสิ แม่ง
Who's in charge?
แค่คลิปตัวยิงใจนี่เลย ใครดีครับดอไหมดอไหมดอเปล่ามามากูจัดให้จัดให้ โหสุด เพิ่งรู้นะว่ามึงชอบมึงชอบอันติลาคนอื่นเนี่ย
So what if I swagger?
มึงหนีกูไม่พ้นหรอกหนีกูไม่พ้นหรอกมากูบวกเลยกูบวกกับมึงเลยนั่นแหละ แบบ
It's no longer.
ไม่กูยังไม่ได้ฆ่าใครเลยนะเว้ย ให้กูสมัยเถอะเฮียโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Are in agreement.
มึงจะมึงจะเอาต่อไหมเดี๋ยวกูตันหนึ่งเลย
Be not timid.
หมานี่หมานี่ไปไหนอ้าว เฮ้ยป้อมเออ อ้า
Prostrate yourself.
อ้า ทำไมเสียงเจ็บตอนหลังมันดูแปลกๆมาป้อม แท็กแท็กบิ๊กบอสสวอปไหมไม่สวอปไม่เป็นไร อ้าเดี๋ยวยิงกูอ้าเจ็บ Holy shit มากูกูแทงให้ก็ได้ อ้าวกูตาย มึงอยู่ไหนสัตว์ตัน หึเดี๋ยวมึงมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน โอ้ยปั๊มสองปั๊มสอง เอานี่ก่อน ต้องช่วยคลิปตีนะฮะเอ้ย บัตเต้อ๋อยังอยู่โอ้โหเรื่องอะไรแค่นี้
I am
The enemy's middle barracks.
โอ้บัตเต้ไม่อืมตันกันไว้ สวาปเลยอ๋อไม่ทัน เย้ ตัวแรกคนนี้ครับโห กว่าจะได้
Tis your honor.
ไงครับยังไม่ต้อง บี เค บี บี เค บี บี เค บี
My trigger fingers itching for vengeance.
ใช่แล้วครับอ้าวใคร ไม่สวอปหลุด
I'll consider it.
หลุดแล้วมันใครบังคับแทน เอ ไอ เหรอ
There are wraiths among
มึงเดินมาดิ โอ้ยเดี๋ยวคุณพูดเล่นเดี๋ยว โอ้โห
Walk among you.
เพนก่อนละไม่อยู่ละ ใครครับใครครับช่วยตัวเอง <laughs> ตัวใครตัวมันโห เย้
Always at my best.
ตอนแรกกำลังนำดีๆอยู่เลย
Tower is under attack.
โหคลิปเยอะ
Yourself.
เฮ้ยลืมไปมาตั้งตัวเดียว ไปไหนแล้ว
Roshan has fallen to the Dire.
จีสิอ๋ออ๋ออ๋อฝั่งเราโห โห บัดดี้นี่โหดโหดกว่ากูอีกเอาเอาเอาอะไรเล่า กูเกิดกูเปิดกองแล้วเนี่ย ตาย อะอะไรมึง หวานเหรอหวานใช่ไหมหวานเหรอ double kill ก็แต่มาตอนไหนวะเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องไปดู replay อืม อืมกูโหดแล้วมีของแล้ว อ่าต่อไปก็คงรู้เฮ้ย มันเดินยังผิดทางเลยกู
Questionable.
ลืม double damage อ้าวหวานเหรอ วะตายนี่อะไร อะไรเรา
King.
กูเปิดกูเปิดของแล้ว บอคิงบออ้าว ไอ้สัส กูนึกว่ามันยังไม่ตาย กดเผลอกดโหกดฟรีเลยโหพับผ้า โอเคครับ ฟาร์มเอา mana เฮ้ยไม่ใช่ฟาร์มมันเลือดถูก mana ไม่มีไปตันละ
Bottom tower has fallen.
เรียกลูกสมุนนี่สับหกร้อย
The enemy's bottom barracks has fallen.
ตายฮะโอเค อย่างนี้ชนะแน่นอน
Radiant structures are fortified.
นี่แหละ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 ฮ่าฮ่าตำแรก
The enemy's middle tower has fallen.
โห จะโหดไปแล้วบัตตี้ นี่แหละปั๊บ ตายไหมไม่ตาย เฮ้ยถ้าเกิดใหม่อ๋อ บัตตี้มันมีเอจิสอยู่นี่แหละนี่แหละนี่แหละบอลกล้องอ้าว
Dire victory.
เย้ชนะแล้ว <laughs> โห เอ๊ะวะ เดียงวิตอรี่โอเคมา ดูสิ เออค่าห้าตายสี่แอสซิสสิบเจ็ด เฮ้ย ตัวคิวนั่นไม่ใช่แอสซิส